สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาแต่งม้ามายลิตเติ้ลโพนี่ในเกม Avatar World กันนะจ๊ะ มีใครรู้จักการ์ตูนเรื่องนี้กันบ้าง แล้วชอบตัวละครตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่โพนี่หน่อยนะสำหรับตัวการ์ตูนตัวแรกนะคะ ที่พี่โพนี่จะมาแต่งเลยก็คือ Applejack นั่นเองนะ เจ้าตัวละครนี้นะคะ พี่โพนี่บอกเลยว่ามีนิสัยจริงใจแล้วก็ซื่อๆตรงไปตรงมามากๆเลยนะ แถมเขาเนี่ยยังมีความคล่องแคล่วนะคะ ขยันขันแข็งมีพลังงานที่สูงมากๆเลย มีความรักครอบครัวนะ แล้วก็มีความรับผิดชอบมากๆด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าข้อเสียของ Applejack เนี่ยด้วยความที่ Applejack ชอบพูดตรงๆนะคะ ในบางครั้งเนี่ย Applejack ก็อาจจะพูดแรงเกินไปแบบไม่รู้ตัวด้วยนะ แล้วก็ Applejack เนี่ยเขาจะเป็นแบบตัวละครสายลุยกล้าหาญแล้วก็ไม่กลัวเลอะอีกด้วยนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งนะ เพื่อนๆสังเกตไหมตัวละครตัวนี้เนี่ยเขามีสัญลักษณ์ด้วยนะเป็นรูปแอปเปิลนั่นเอง มากันเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งกันแล้วนะคะ นี่ในส่วนของสีผิวของตัวละครนะคะ พี่โพนี่คิดว่า Applejack เนี่ยมีสีส้มๆใช่ไหมสีนี้นะคะ น่าจะเหมาะสุดๆเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนลายได้ด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่านะ ตัวละคร Applejack เนี่ยลายเขาแบบเรียบๆนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่โพนี่เลือกเป็นอันนี้ละกันแล้วก็นะ เราจะเปลี่ยนสีผิวนะคะ เป็นสีส้มๆแบบเดียวกันเลย นี่ก็จะมีแบบว่าเงานิดหน่อยนะจ๊ะทุกคน ต่อไปนะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูในส่วนของดวงตาดีกว่านะจ๊ะ ดวงตาเยอะแยะมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ แต่ว่านะพี่โพนี่สังเกตว่า Applejack เนี่ยมีดวงตาที่กลมโตนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนกล้าหาญใช่ปะเพราะฉะนั้นพี่โพนี่คิดว่าดวงตาคู่นี้นะคะ น่าจะเหมาะนะ ส่วนสีตานะคะ พี่โพนี่เห็นว่า Applejack มีดวงตาสีเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเป็นเขียวแบบนี้นะ มากันต่อนะคะในส่วนของคิ้วกันเลยนะจ๊ะนี่ เราจะเลือกแบบไหนกันดี ความกล้าหาญนะคะ ความขยันขันแข็งเนี่ย พี่โพนี่คิดว่าคิ้วทรงนี้นะคะ น่าจะเหมาะกับ Applejack นะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีเลย เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องมีคิ้วนะคะ มันเอาคิ้วออกไม่ได้นะ พี่โพนี่ก็ต้องแต่งเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ชืบแล้วก็ต่อไปนะคะทุกคน มาถึงในส่วนของผมม้ากันนั่นเองนะคะ เราดูแล้วเนี่ย โอ้โห Applejack จะดูเหมือนทรงไหนวะไหนดูซิโอ้โห ทรงนี้สวยมากเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่น่าเข้านะ พี่โพนี่คิดว่าทรงนี้น่าจะเข้าที่สุดนะคะ ทุกคน แล้วก็ผมของเขาเนี่ยที่เป็นขนม้านะจ๊ะ อันนี้เลย พี่โพนี่คิดว่าสีนี้น่าจะเข้าสุดๆนะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปดูเหมือนว่า Applejack เนี่ยเขาจะมีการมัดผมด้วยใช่ปะเอทรงไหนมัดผมว่ะอุ๊ยอันนี้มีแบบว่ามัดผมนะคะ แต่ว่ามีแบบว่าปอกๆค่อนข้างถี่เลยทุกคน ส่วนนี้โอ้โหถักเปียนะคะ พี่โพนี่คิดว่าทรงที่น่าจะเหมาะกับ Applejack ที่สุดนะคะ น่าจะเป็นทรงนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีเลย นี่เป็นแบบนี้นะ อาจจะไม่ได้เหมือนมากนะคะ แต่ว่าพี่โพนี่เนี่ยพยายามทำให้เหมือนที่สุดนะจ๊ะ ต่อไปนะ เรามาดูในส่วนของปากกันดีกว่านะคะ โอ้โห ปากของม้านะคะมีหลากหลายแบบเนี่ยให้เราเลือกกันเลยนะดูสิอันนี้นะคะก็แบบว่าน้องม้ายิ้มอะไรแบบนี้นะพี่โพนี่คิดว่าเอาแบบน่ารักน่ารักละกันนะคะแบบยิ้มธรรมดาเนี่ยก็ดูดีนะคะดูหวานหวานดีนะแล้วก็ต่อไปทุกคนมาดูในส่วนของหางกันดีกว่านะโอ้โหมีแบบว่าหางทื่อด้วยนะหรือว่าหางมัดก็มีนะคะอุ๊ยอันนี้ก็แบบว่าเก๋ๆไปอีกแบบนะซึ่งพี่โพนี่มองแล้วนะคะหางของ Apple Jack เนี่ยเขาจะมีการมัดด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคิดว่าอันนี้น่าจะเหมาะที่สุดนะคะอาจจะแบบว่ามัดหลายป้องหน่อยนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยดูเหมือนที่สุดแล้วนะคะในความคิดของพี่โพนี่นะ
พี่โพนี่คะแล้วหมวกของหนูอยู่ไหนหรอแอปเปิลแจ็คอยากได้หมวกนะ
อุ๊ยจริงด้วยสินะปกติแล้วเนี่ย Apple Jack จะต้องมีหมวกคาวบอยนี่นาแต่ว่าในเกม Avatar World ไม่มีอะทำยังไงดีล่ะ
นี่ Apple Jack ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวเกม Avatar World มีหมวกให้มาใส่เมื่อไหร่จะรีบเอามาใส่ให้ทันทีเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องร้องนะคะ
ใช่ใช่ไม่ต้องร้องนะจ๊ะ Apple Jack
โอเคค่ะไม่ร้องแล้ว
น่ารักมากเลย Apple Jack โอ้โหดีจังเลยอ่ะแต่ว่านะบุ๊บบิ๊บเหมือนว่า Apple Jack เนี่ยยังดูตัวโล่งๆอยู่อ่ะโพนี่ว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาที่ขี่ม้ามาใส่ให้ Apple Jack ดีกว่าไหมจะได้แต่งตัวสวยๆด้วยน่ะ
ดีเหมือนกันครับผมงั้นบูบี้ขอเลือกนะเอาอะไรดีนะ บูบี้นึกออกแล้วนี่ไงตรงนี้อะของขวัญเดือนกรกฎาคมเอาอันนี้ใส่ให้ Apple Jack เลยครับผม
มาเดี๋ยวมาแกะกล่องดีกว่านะแต่งตัวให้ Apple Jack เลยอันนี้ใส่ที่หัวส่วนอันนี้นี่ใส่ที่หลังเลยเดี๋ยวโพนี่ขอลองขี่ก่อนชูเวฟโอ้โหน่ารักอ่ะ
โพนี่พา Apple Jack ไปกินแอปเปิลเลยฮะ
มางั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงดีกว่านะในนี้อ่ะมีแอปเปิลให้ Apple Jack กินด้วยลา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 โอ้โหโพนี่ขี่ม้าเข้ามาในเมืองเลยอ่ะอุ๊ยแต่ดูเหมือนว่าแอปเปิลจะอยู่ตรงนี้นี่นาอุ๊ยหยิบผิดนี่ไงเจอแล้วแล้วก็มีขนมกล้วยบุ๊บบิ๊บด้วย
บุ๊บบิ๊บมาตรงนี้เพราะว่าอยากกินขนมกล้วยอ่ะ <laughs> ในที่สุดก็ได้กินแล้วนี่เป็นแผนการของบุ๊บบิ๊บเองอันนี้แอปเปิลแจ็คกินเลยยำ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 ขอบใจนะจ๊ะบุ๊บบิ๊บ
ดีจังเลยอ่ะ Apple Jack ได้กินแอปเปิลแล้วนะเป็นของโปรดของ Apple Jack เลยต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปแต่ง Fluttershy กันต่อดีกว่านะบุ๊บบิ๊บสำหรับตัวการ์ตูนถัดมาที่พี่โพนี่จะมาแต่งเลยนะคะก็คือ Fluttershy ตัวนี้นั่นเองนะเจ้าตัวนี้เนี่ยมีนิสัยขี้อายเงียบๆนะคะชอบอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับสัตว์นะแล้วก็มีจิตใจเมตตาใจดีมากๆเลยไม่ชอบความรุนแรงนะแล้ว Fluttershy เนี่ยเขาก็รักแล้วก็ชอบธรรมชาติมากๆชอบเลี้ยงสัตว์หรือว่าปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้น่ะแต่ว่านะอย่าทำให้ Fluttershy โกรธขึ้นมาล่ะไม่งั้นเนี่ยจะน่ากลัวมากๆเลยนะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ย Fluttershy เขาจะมีนิสัยอ่อนโยนนะคะเวลาเห็น Fluttershy เนี่ยอาจจะดูเงียบๆใช่ไหมเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่เก็บความรู้สึกมากๆเลยแต่ว่าข้างในเนี่ยลึกๆแล้วเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างมากๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มแต่งฟลัตเตอร์ชายกันเลยดีกว่านะ ตัวละครเนี่ยมีความแบบสีอ่อนๆนะคะ สีเหลืองอ่อนนะ พี่โพนี่ก็จะเลือกเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ถัดมานะคะลายม้าเดี๋ยวจะขอเลือกเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยจ้าอ่อนๆนะจ๊ะ ต่อไปนะคะดวงตาเนี่ยดูๆแล้วนะฟลัตเตอร์ชายเนี่ยมีความอ่อนโยนมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นดวงตาเนี่ยเราก็ต้องเอาให้เข้ากับน้องเขานะ แต่ว่านะอันนี้อาจจะดูเศร้าเกินไปนะคะ ทุกคนพี่โพนี่คิดว่าไม่น่าจะเข้านะคะ ไหนมาลองดูซิอันนี้ดูดีนะคะ แต่พี่โพนี่คิดว่าอันที่ดูดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้นะคะ มีความแบบอ่อนโยนนะคะ มีขนตาด้วยดูเป็นผู้หญิงมากๆเลยนะ หวานๆนะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปนะคะสำหรับคิ้วนะ พี่โพนี่คิดว่าฟลัตเตอร์ชายเนี่ยเขาอ่อนโยนนะคะ เพราะฉะนั้นคิ้วเขาเนี่ยน่าจะเหมาะกับอันนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเลย ต่อไปนะคะสำหรับผมของม้านะ พี่โพนี่มาดูแล้วคิดว่าผมที่น่าจะเข้าที่สุดนะคะ มีความแบบอ่อนช้อยอ่อนช้อยนะคะมนๆด้วย น่าจะเป็นอันนี้นะคะ คิดว่าเหมาะที่สุดนะสำหรับฟลัตเตอร์ชายนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะต้องมาเลือกสีนะคะ ตรงผมม้าอันนี้เนี่ยให้เป็นสีชมพูนะคะ ทุกคนแต่ว่าเลือกแล้วไม่มีนะสิทำยังไงดีเอ่ย งั้นเราเนี่ยจะต้องเลือกอันที่มันใกล้เคียงที่สุดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะ หรือว่าอันนี้ก็ดูเหมาะไปอีกแบบนะคะ เพื่อนๆมา เดี๋ยวเรามาลองอันนี้ก่อนดีกว่านะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ด้านหลังมีความแบบอ่อนช้อยละมุนละมุนอีกแล้วนะคะ พี่โพนี่คิดว่าอันนี้ก็น่าจะเหมาะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีเลยเป็นสีชมพูนะ ถัดไปนะคะเพื่อนๆมาดูในส่วนของปากกันต่อดีกว่า เอาเป็นปากแบบเดิมนะคะ ยิ้มยิ้มแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของหางนะจ๊ะ จะต้องแบบว่าโค้งๆนะคะ ละมุนละมุนนะ โอ้โห มีความแบบเหมือนผมคนมากๆเลยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นพี่โพนี่คิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะที่สุดนะอันนี้เลยโค้งๆละมุนละมุนนะคะ มีความแบบเป็นลงเป็นลอนนะจ๊ะดีได้แล้วทุกคนสำหรับฟลัตเตอร์ชายนะจ๊ะ แล้วก็ถัดไปอุ๊ยเกือบลืมเลยนะ ดวงตาเนี่ยพี่โพนี่เกือบเริ่มเปลี่ยนสีเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันดีกว่านะ ดูแล้วนะคะ ดวงตาของฟลัตเตอร์ชายเนี่ยมีความแบบฟ้าฟ้าอมเขียวน้ำทะเลอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่โพนี่คิดว่าดวงตาน่าจะเหมาะกับสีแบบนี้นะคะ งั้นเอาเป็นประมาณนี้เนาะ เอาล่ะต่อไปนะคะฟลัตเตอร์ชายยังไม่มีชุดใส่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยไปหาบังเหียนม้ามาให้ฟลัตเตอร์ชายใส่ก่อนนะนี่กดตรงนี้เลยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยไปทำความลับให้ดูนะจ๊ะชวบนี้เลย เอามาใส่ตรงนี้ เราก็จะได้ความลับมา1กล่องนั่นเองชวบได้มาแล้วนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยเอามาใส่ให้ฟลัตเตอร์ชายก่อนนะ ชืบชืบนี่เรียบร้อยแล้วจ้า
สวัสดีค่ะพี่โพนี่หนูอยากไปเที่ยวอยากไปชมสัตว์นะคะ อยากไปดูผีเสื้อด้วย
ดูเหมือนว่าตรงนี้นะจ๊ะจะมีผีเสื้อด้วย เดี๋ยวพาฟลัตเตอร์ชายไปดูเลยดีกว่า
ว้าวพี่โพนี่คะสุดยอดเลยมีผีเสื้อให้หนูดูด้วยอ่ะหนูมีความสุขจังหนูชอบผีเสื้อค่ะ นี่โพนี่โพนี่ตอนนี้อ่ะเพื่อนๆสงสัยแล้วว่าโพนี่อ่ะแต่งตัว My Little Pony แบบนี้แต่งตัวม้าได้ยังไงตามใจชอบอ่ะเปลี่ยนสีสันเลยอ่ะโพนี่บอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหมอ่ะแล้วเอาม้าออกมาที่เมืองนี้ยังไงหรอบอกหน่อยจี้
ได้เลยจ้ะบุ๊บบีบเดี๋ยวโพนี่บอกให้ฟังนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่โพนี่อยากบอกทุกคนว่าม้านะจ๊ะมันเป็นสายเติมพี่โพนี่เนี่ยเติมมาจากตรงนี้นะชเวบนี่เลยเป็น Horse Maker นั่นเองนะจ๊ะ อันนี้เนี่ยเราจะต้องเติมเงินเพื่อซื้อมานะ ถึงจะสามารถตกแต่งม้าได้
แล้วซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนหรออยากรู้อ่ะ
ก็นี่เลยนะ ตรงรูปโทรศัพท์ตรงนี้เนี่ยถ้าซื้อมาแล้วมันจะอยู่ในนี้นะจ๊ะ กดรูปน้องแมวแล้วก็กดบวกเลย แล้วก็สามารถเพิ่มได้นะจ๊ะ กดเลือกรูปม้าเนี่ย แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีสันนะจ๊ะได้ตามใจชอบเลย
งั้นแบบนี้อ่ะหมายความว่าโพนี่ก็สามารถเอาม้าเข้าไปในแคตตาล็อกแบบนี้ได้นะจีชืบๆแล้วก็เอาออกมาที่ไหนได้เลยใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องแล้วจ้ะบุ๊บบีบและนี่นะก็จะเป็นม้ามายลิตเติ้ลโพนี่ที่พี่โพนี่แต่งมาให้เพื่อนๆดูกันนะจ๊ะ อยากแต่งเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าสีสันเนี่ยมันไม่พอนะจ๊ะ เลยแต่งได้แค่ 2 ตัวก่อนนะณตอนนี้นะ แล้วเพื่อนๆล่ะชอบตัวไหนมากกว่ากันจ๊ะ ระหว่าง Fluttershy กับ Applejack นะ คอมเมนต์บอกพี่โพนี่หน่อยนะจ๊ะ คลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายครับ